สพป.พิจิตรเขต1รวมเป็นหนึ่งรู้รักสามัคคี
สวัสดีครับ พบกันในเรื่องเล่าพิจิตรเขต1ประจำวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ครับ วันนี้อยู่กับผมนายธรรมรัตน์สินคารเป็นผู้ดำเนินรายการครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2568 เวลา 7 นาฬิกา นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าลูกเสือจังหวัดพิจิตรได้เข้าร่วมพิธีบวงสรวงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร จากนั้นได้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยณห้องประชุมสุพัชราไสยสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครโดยมีนายชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาคราชการลูกเสือในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและองค์กรลูกเสืออื่นๆเข้าร่วมพิธีและต่อมาเวลา 9 นาฬิกา ได้มอบหมายให้ว่าที่พันตรีสุวิจิตรกันทารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ในนามหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายสิทธิศักดิ์เทพประสิทธิ์นางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ผู้ทรงคุณวุฒิด้านลูกเสือผู้บังคับบัญชาลูกเสือลูกเสือเนตรนารีรวมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดพิจิตรร่วมประกอบพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือจังหวัดพิจิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและแสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยมีนายธนิตภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดพิจิตรเป็นประธานณสนามกีฬาจังหวัดพิจิตรอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรครับและในเวลา 15 นาฬิกานายนิเวศ อินสุวอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ได้เข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือ ในงานวันคล้ายวันสถาปนาของคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2568 โดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้จัดพิธีดังกล่าวขึ้น เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยมีพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์และเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานและองค์กรลูกเสือทั่วประเทศเข้าร่วมพิธีดังกล่าว และพร้อมกันนี้ ยังได้มีพิธีประกาศและมอบรางวัล การประกวดทักษะลูกเสือเนตรนารี Scout Skill Challenge ระดับประเทศ รวมถึงรางวัลพิเศษสำหรับกองลูกเสือที่เข้าร่วมกิจกรรมตลอดปี ที่สนามศุภชลาศัยกรุงเทพมหานครครับ และต่อมาครับเป็นข่าวของวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ที่โรงเรียนวัดจระเข้ผอม อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมปฏิบัติการป้องกันภัยในสถานศึกษา ซึ่งได้มีกำหนดการระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคม 2568 โดยมีการฝึกอบรมทั้ง 3 จุดด้วยกัน เริ่มต้นที่โรงเรียนวัดจระเข้ผอม จุดที่ 2 เป็นโรงเรียนบ้านหนองน้ำเขียว และสุดท้ายเป็นจุดที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านนางนกประชาพิทักษ์ โดยการอบรมดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีป้องกันภัยต้านต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน รวมทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยในสถานศึกษา ปลูกฝังให้ทุกคนมีความตระหนักและความสำคัญในการป้องกันตนเองจากภัยต่างๆ อย่างเหมาะสม โดยมีเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลสามงามเป็นวิทยากร และมีผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน รวมทั้งสิ้น 275 คนเข้าร่วมการอบรมครับ ต่อมาครับเป็นข่าวของวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ที่ห้องประชุมสระหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ได้เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งศึกษานิเทศครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน โดยมีนางจิรภาเอมเอี่ยม นางธารีรักษ์บุญรักษ์ นางสาวเกตแก้วต่ายเทศ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนายจิรพัฒน์สัมมามิตร ศึกษานิเทศชำนาญการเข้าร่วมรับการประเมิน ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดที่กำหนด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งดำรงตำแหน่งใหม่ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ ในเรื่องเล่าพิจิตรเขต1ประจำวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook เพจสพปพิจิตรเขต1 YouTube พิจิตร1 Channel และ TikTok ประชาสัมพันธ์สพปพิจิตรเขต1ครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมนายธรรมรัตน์สิงคารผู้ดำเนินรายการ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พวกเราสพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมใจเป็นหนึ่งเชิดชูเกียรติดำรง เสริมการศึกษามีจรรยาที่ยืนยง ด้วยจุดประสงค์รวมมิตรไมตรี หล่อหลอมใจเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว เศษเพียงเสี้ยวในผลภัยรี มีความรักให้แก่กันปรารถนาดี